สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพีท พี เจ Peach Makeup นะครับ แล้ววันนี้ก็มีเพื่อนมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพี่สาวของพีทเองก็คือพี่ซาเดียนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรามาแบบ pose สวยๆ เพื่อทำหน้าปกกันก่อน มีอุปกรณ์
ก็คือเอาแบบนี้เลย
เลย
อย่างนี้เลยจ้า
ได้แล้วล่ะ
พอ
โอเค
ชอบอ่ะ
ก็วันนี้อย่างที่เราหยิบมาแล้วเนอะก็คงได้เห็นกันแล้วว่าเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
cleanser กันก็อย่างที่เข้าใจกันนะครับว่าการที่เราจะแบบมีผิวที่ดีลงสกินแคร์ได้แบบยังมีประสิทธิภาพ แล้วก็แต่งหน้าได้สวยเนี่ยต้องเริ่มจากการ
ทำความสะอาดค่ะ
ใช่ทำความสะอาดผิวให้ดีก่อนนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมี Product ที่พีทได้ใช้มาแบบประมาณปีถึงสองปีที่แบบใช้จนหมดจริงๆแล้วก็
คือเก็บไว้รีวิวแล้วก็ไม่ได้รีวิวไงคะ แล้วตอนเนี้ยคือแบบว่าเอาจริงๆนะ
ใช่ก็
เราอะเห็นแบบ product แต่ละตัวคือหมดแบบหมดอย่างเงี้ยเธอ หมด
หมดเกลี้ยง
หมดแบบหมดแบบเนี้ยเธอ
หนึ่งคืออยากรู้ประสิทธิภาพสองคืองบอ่ะพูดตรงๆฉันงกฉันพูดเลยฉันอยากจะใช้ให้มันหมดถ้าแบบไม่หมดฉันก็จะแบบไม่เปลี่ยนไม่เริ่มใหม่
อ่ะโอเคน่ารัก อืม อืม ก็ควร อืม
เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับก็คือ Philosophy Purity Made Simple One Step Cleanser One Step Facial Cleanser นะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเขาจะมีแบบเนื้อบางเบา
อืม
มีความแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยแบบขจัดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดจริงๆ รวมถึงมาสคาร่าด้วยพี่เดียมีประสบการณ์
อืม คือ
กับอันนี้บ้างไหมฮะ
มาสคาร่าคือตอนนั้นนะคือเวลาที่เราใช้แบบล้างหน้า เราจะต้องใช้แบบหลายขั้นตอนมาก
อืม
แล้วไปบ้านคุณพีทแบบแล้วเราก็แบบใช้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรมาสเอ้ยเขาเขาเรียกว่าอะไรอายไลเนอร์ที่มันแบบ
อืมอืมอืม
ติดแน่นมากแล้วตาก็จะเป็นดำๆอยู่อะมาใช้อันเนี้ยแล้วเราแบบถูนิดเดียวอะออกเลย
ออกหมด ใช
ออก่แบบออกแบบคือรู้สึกว่าสะอาดเลยนะคือแบบเช็ดมาวิบมาก็ไม่มีแล้วนะอย่างนี้เลย
ตัวนี้ก็คือจะเหมาะกับสำหรับคนที่ต้องการ
เลย
cleanser ที่อ่อนโยนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดผิวได้ดี เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆ อันนี้เนาะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบแต่งหน้าบ่อยๆอ่ะก็คือตัวนี้ได้เลย
กลิ่น มีกลิ่นแบบอ่อนๆกลิ่นแบบธรรมชาติออร์แกนิกออร์แกนิกเนี่ยมันยังมีกลิ่นในขวดนะ
ใช่ แต่ว่ามันไม่แรงอ่ะ มันเหมือนแบบพอเราใช้แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าไม่น่าจะทำร้ายผิวเรา
อืม
อย่างน้อยไม่ทำหน้าทำร้ายหน้าฉันละหนึ่งคน
อืมอืม
โอเค
อ่ะต่อไป
ตัวที่สอง Neutrogena Liquid Mild Facial Cleanser นะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือ Cleanser สุดอ่อนโยนเหมาะสำหรับผิวง่ายผิวแพ้ง่าย แล้วก็ทำความทำความสะอาดผิวโดยไม่ให้แบบเสียความชุ่มชื้น
อือฮึ
แล้วก็
จ้ะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับเขาเขียนว่า for all skin type ก็คือเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับทุกสภาพผิว
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวแพ็กเกจแล้วก็ ChatGPT ได้บอกมา แต่พอเรามาใช้จริง
อือฮึ ประสบการณ์ตรงนั้นคุณเคยได้ยินคำว่าผิวเอียดไหม
มันได้ยินแน่นอน เอียดเลย
คือล้างปุ๊บเอียดเลยอ่ะ
แต่มันรู้สึกสะอาดนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าก่อนหน้าเนี้ย ก่อนหน้าตัวเนี้ย คืออันนี้เรียงตามลำดับที่พี่ใช้เนาะ
อืม
ก่อนหน้าตัวนี้ก็จะใช้อะไรที่มันไม่เอียดแหละ แต่พอมาถึงแบบจุดหนึ่งเราจะแบบรู้สึกแบบอยากเอียดบ้างว่ะ
อยากเอียดผิวเงี้ยเหรอ
มันชุ่มชื้นเกินไป อยากแบบว่าอยากให้มันเอียดบ้างอ่ะเออก็
อืมอืมอืมเข้าใจได้
ก็เลยแบบว่ามาใช้น้องซึ่งเคยแบบว่าเคยใช้เขาไปแล้วเนอะ แล้วก็จริงๆเพื่อนที่แนะนำมาแพรคือแบบใช้มาตลอด
อืม
แล้วแพรคือหน้าใสมาก
อืม
แล้วจริงๆใช่แต่ก็จริงๆอ่ะ
แต่น้องแพรผิวดีมากเลยอะ จริงๆนะ
ถ้าพูดถึงแล้วแพรเป็นคนผิวแห้งนะ แต่ว่าแพรไม่เปลี่ยน แพรก็จะใช้เหมือนเดิม
อือฮึ
คือแบบตัวนี้เขายังใช้อยู่ก็เลยคิดว่ามันก็จะอาจขึ้นอยู่ที่บุคคลด้วยเนอะว่าว่าช
ชอบ
ชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ไม่ไม่คือความชอบอะถ้าเกิดสมมติว่ามันแบบว่าบางทีอะล้างไปแล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่ามีผดขึ้นมีสิวขึ้นผิวแห้งลงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่เปลี่ยนไง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่หรือแบบบางทีเขาไปเจอมอยเจอไรเซอร์ที่มันเหมาะกับการให้ความชุ่มชื้นของเขาพอดีเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เข้าใจไหมเข้าใจป่ะอืม เออใช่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  อ่าใช่ใช่ใช่
ใช้ต่อได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเหมาะกับสำหรับพีทเหมาะสำหรับคนผิวผิวมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อันนี้เขาบอกเลยนะว่าเขาเป็นแบบว่า dermatologist test ก็คือเหมือนแบบสำหรับเขาคือเขาเขาเป็นเหมือนแบบเวชสำอาง
คือแบบ test มาแล้วว่าแบบว่าเออ
ประมาณเวชสำอางเทสมาแล้วว่าแบบเหมาะกับแบบ
ไม่แพ้ไม่เกิดสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
การใช้ไม่แพ้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะต่อไป
อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็น Lancaster Skin Life Detoxifying Cleanser Foam อันเนี้ยคือที่เขาบอกว่า Detoxifying Cleanser Foam เพราะว่าลายตัวเนี้ยนะครับลายของสีฟ้าใน Lancaster เนี่ยจะเป็นลายที่พวกแบบปกป้องมลภาวะเขา
กลิ่นดีอ่ะ
ใช่เขาก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการที่แบบว่าขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้ารวมถึงอะไรที่มันมากับมลภาวะด้วยก็คือ
อืมเป็น detoxifying อืม
ใช่สูตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่าชีวิตในเมือง
อืมฉันแบบ
ฝุ่นเยอะ
ฉันจริงๆอะถ้าเกิดตอนที่แบบยังอยู่โมเดลลิ่งนี่คือเหมาะที่สุดเลยนะ
ๆนั่งวินไง
นั่งวินฉันนั่งวินจ้ะ
เออ อันนี้ก็คือ
นั่งวินอันเนี้ยคือเหมาะอืม
ใช่แล้วก็เขาบอกมีเนื้อโฟมละเอียดนุ่มช่วยทำความสะอาดผิวอย่างอ่อนโยนนะครับแต่พอเรามาใช้จริงแล้วเนี่ยน้องก็มีความเอียดเหมือนกัน
เย็ดผิว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้ารู้สึกแบบหน้าสกปรกจริงๆหรือว่าหน้ามันมากๆอ่ะก็อาจจะเหมาะ
อืม อ่ะ
แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งก็อาจจะยังไม่ได้แนะนำ
อือหือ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 โอเคตัวต่อไป
เท่าไหร่นะฮะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น CeraVe นะครับผม CeraVe ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อ
อย่าตกใจนะอันนี้มันเป็นภาษาเยอรมันอืม
ใช่ ตัวนี้เนี่ยเป็นเนื้อเจลพีซื้อตอนที่ไปอยู่ที่เยอรมันเนอะแล้วก็
อือหือ
โฟมล้างหน้าหมดพอดีก็เลยมาใช้ตัวนี้ก็จะบอกว่าเขาเป็นเจลล้างหน้าที่มีความ simple ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรใดๆที่แฟนซีเลย
กินเหมือนอยู่แบบเหมือนได้มาจากคุณหมออ่ะ
อ่าเขาจะมีความเป็นแบบเจลล้างหน้าหรือแบบเป็นอะไรที่ล้างหน้าที่เราได้มาจากคุณหมออะที่แบบไม่ได้มีความแฟนซีอะไรใดๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขา
อืม อืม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 
ดีจริงๆสำหรับคนที่ต้องการความชุ่มชื้น
แล้วพวกเนี้ยเวลาล้างหน้านะสังเกตนะสังเกตดีๆโฟมจะน้อย
อ่าใช่
โฟมจะน้อยแล้วก็ มันจะรู้สึกเหมือนล้างออกยากอะ
โฟมน้อยฟองน้อยก็หมายถึงแบบว่า
ฟองน้อยคือคือแบบเคมีสบู่น้อย
สบู่น้อยแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างมี
อืมอืม
ฟองใช่ค่อนข้างที่จะมีฟอง
อืม คือตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่เราที่เราจะบอกว่าเพราะเราเคยใช้ของคุณหมอไงแล้วมันกลิ่นเดียวกันเลย
อ่ะ
ความรู้สึกจะแบบเหมือนล้างแล้วหน้ายังแบบยังมีความชุ่มชื่นอยู่อ่ะมันจะไม่ได้แบบว่าสะอาดเอียดอ่ะเอออันนี้จะเป็นแบบนั้นอ่ะ
อ่า อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของการแบบขจัดความมันส่วนเกินช่วยปลอบประโลมผิวมีเกราะป้องกันด้วยแบบเซรามายอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ อือฮึอือฮึ
แต่คือจริงๆแล้วก็คือเป็นอะไรที่แบบเรียกว่า gentle cleanser
อืมเนี่ยเขาเขียนว่า
ที่ดีหนึ่งตัว
normal อ่านอ่าน normal normal ได้อันเดียวแล้วก็เจล
อย่าอ่านอย่าอ่าน อย่าพยายาม นะครับตัวต่อมาก็คือ Cetaphil Cleanse เอ่อ
อ่า
Cetaphil Gentle Skin Cleanser
อืม
ตัวนี้นี่ก็จะบอกว่าจะแทบจะเป็นแฝดกับ
พี่น้อง
อันนี้ได้เลย
กลิ่นคล้ายกันมาก
ใช่
กลิ่นคล้ายกันมาก
ความต่างก็คือตัวนี้จะมีเนื้อที่ดูข้นกว่า ตัวนั้นจะเป็นเนื้อใสเลย
อือหืออือหือ
นะฮะก็แต่ว่าเจลอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเหมาะสำหรับคนผิวมันเนอะแต่อันเนี้ยเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวจริงๆ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนผิวแบบแพ้ง่ายก็คือใช้ได้
เขาบอกว่าเหมาะกับเป็นแบบ all skin type นะคะเป็น gentle skin cleanser แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีวิตามิน
อ่าฮะ
บี สาม แล้วก็โพวิตามิน B บี ห้า
เออแต่จริงๆจะบอกว่าเออเวลาที่เราล้างหน้าเนอะเราจะใช้เวลากับมันอยู่แค่ประมาณหนึ่งนาที
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาบอกว่าใส่นู่นใส่นี่มาแบบว่า
อือหือ อืม
วิตามินซีใดๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้อยู่บนผิวเราเลยก็ได้เพราะว่าเราอยู่กับมัน
เรา wash off อยู่แล้วอืมอืม
หนึ่งนาทีเสร็จแล้วเราล้างออกไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดของการล้างหน้าก็คือว่ามันจะต้องรู้สึกสะอาดไม่ใช่ว่าส่วนผสมอะไรใดๆของมัน
อืม อะไรอืม
เนาะ
อือฮึโอเคตัวต่อไป
อ่ะ ตัวต่อมาก็คือจะเป็นของคุณอิงนะครับ อิงกุนะฮะ Hydrating Gentle Cleanser
อืม
ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่าตอนที่ซื้อมา ไม่ได้คิดอะไรมากเลยเพราะรู้สึกว่าชอบคุณอิงแล้วคุณอิงเขาเป็นคนที่
อืม
รู้ลึกรู้จริง
อืม
อย่างเราชอบเครื่องสำอางอะเราก็อาจจะชอบสีชอบ
อืม
texture แต่เราไม่ได้ไปดูว่าส่วนผสมของมันคืออะไรลึกขนาดนั้นนะแต่คุณอิงอะ
อือฮึอือฮึ ความละเอียดความละเอียด อืม
รู้ลึกแล้วก็รู้ละเอียดเลยคิดว่าเวลาที่เขาทำ product ของเขาออกมาเขาจะต้องไม่ ไม่ให้คนมาหยามเขาได้เข้าใจป่ะเออคือ product เขาต้องดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  คือต้องดีแล้วก็ต้องต้องแบบส่วนผสมคือต้องแบบเหมาะสม
กับทุกสภาพผิวจริงๆกับ
อ่า เออใช่
ความแบบของเขาคืออะไรพลิกหลังกล่องเนอะ
อืม
ก็เลยคิดว่า เขาจะต้องทำอะไรที่มันแบบหน้ากล่องในกล่องและหลังกล่องมันต้องแบบ match กันจริงๆเนาะก็ตัวนี้นะครับเป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็มีกลุ่มทำสารทำความสะอาดเป็นแบบว่า
ใช่ใช่
amino acid ที่อ่อนโยนต่อผิวนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากข้าวหอมมะลิหมักนะครับที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ปราศจากน้ำหอมแล้วก็มีค่า
อือหือ
พี เอช ที่เหมาะกับผิวแต่ตัวนี้จะบอกว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมแน่นอน
พยายามอ่านอยู่ไง ไม่ได้กลิ่นอ่ะ
แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นแบบ
ก็คือด้วยความอันอันอันนี้อันนี้คิดเองพอไม่ได้ใช้เนาะถ้าเกิดกับมันไม่ไม่ได้ใส่น้ำหอมอะกลิ่นมันน่าจะมาจาก
อ่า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 
jasmine rice นี่ไง
เออกลิ่นมันมีอะไรประมาณนั้นแหละ
แบบ feel แบบข้าวหอมมะลิเพราะว่ากลิ่นมันก็เป็นเหมือนกลิ่นธรรมชาติของส่วนผสมของมัน
ความออร์แกนิกออร์แกนิกเออ คือจะบอกว่ามันมันต้องมีกลิ่นติดมาบ้างแหละแค่ไม่ได้ใส่น้ำหอมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
เออใช่ใช่เพราะเพราะข้าวมันมีกลิ่นเนาะ
ใช
อ่ะอ่ะอ่ะจ่ริงๆอ่ะในความเป็นจริงอ่ะต่อไปจ้ะ
ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันซึ่งแบบว่าใกล้หมดแล้วใช่ไหมคะ
อือหือ
ตัวนี้เนี่ยก็คือ Skintific ไฟว์ เอ็กซ์ Ceramide Low พี เอช Cleanser นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นช่วยบำรุงแล้วก็เสริมสร้างเปาะเกราะป้องกันผิวนะครับ แล้วก็ให้ผิวแข็งแรง
อือหือ
ไม่สูญเสียความชุ่มชื้น แล้วก็เอ่อมีไฮยานะครับที่เก็บความชุ่มชื้นแบบของน้ำบนผิวเอาไว้
อืม
แล้วก็มี
amino acid แล้วก็ hyaluronic acid นะคะตัวนี้อืม
แล้วก็มีค่าพี เอช ต่ำนะครับก็เหมาะสำหรับผิว
อืม จุดเด่นคือ
เหมาะสำหรับคนแบบว่าผิวแพ้ง่าย แล้วก็ต้องการบำรุงเป็นพิเศษนะครับ คนที่ต้องหาต้องการหาแบบ cleanser ที่อ่อนโยน ไม่รู้สึกตึงผิวนะฮะ
อือหือ
อันนี้จะบอกว่าเขาเป็นเนื้อโฟมที่รู้สึกไม่ตึงผิวจริงๆเออ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือแบบว่าจะไม่เหมือนโฟมตัวนี้นะ ที่จะมีความแบบตึงผิวอยู่หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วพี่เดียใช้อะไรอยู่ครับตอนนี้
คือพี่เดียแต่ก่อนนะเราใช้ Eucerin ใช่ไหม
อืม
แล้ว Eucerin ใช้ใช้แล้วก็หมดตัวที่เป็น spotless
อืมอืม
แต่ว่าพอใช้ไปแล้วผิวอะคือเราก็ใช้แล้วเราก็โยนทิ้งไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวอะไรเงี้ย
เออเออ
พอใช้แล้วผิวมันมันมันเขาเรียกมันตึงเลยมันเอียดผิวอะมันเอียดผิวมากอะ
เอียด เออ ฉันเคยใช้ของเธออยู่
ฉันก็รู้สึกว่ามันแบบมันไม่โอเคเลยอะ
อืมอืม
เพราะว่าเวลามันมันพอมันใช้ครั้งแรกก็โอเคแต่วันหนึ่งอะเป็นผู้หญิงอะเนาะ
อืมอืม
ตื่นเช้ามาเราล้างหน้า
อืม
กลางคืนมาเราล้างหน้า
อืม
ผิวมันรู้สึกว่ามันแบบล้างที่ไรมันก็ตึงแบบเนี้ย
อ่า
มันรู้สึกว่ามันเหมือนมีสารเคมีในความรู้สึกเรา
อ่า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 
เรารู้สึกแบบนั้น
อ่าอ่าอ่า
ทุกครั้งที่แบบว่าแบบที่หน้ามันตึงแบบไม่ไม่ได้ตึงด้วยความธรรมชาติมันเกลี้ยงเกินไปมันเกลี้ยงจนผิวมันตึงอ่ะเหมือนมีอะไรมาแรปหน้าฉันรู้สึกไม่โอเค
เออ
ฉันก็เลยเปลี่ยนแต่เปลี่ยนก็เปลี่ยนมาเป็น
อ่า
basic เลยเพราะว่า อันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยคือเราคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นตามดองกิหรือใครไปญี่ปุ่นก็จะรู้จักไอ้แพ็กเกจแบบนี้ดีแค่ต่างสี อันนี้เป็นเอ่อ Whip Premium X E เอ่อ อี เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผสมกับเพชร โดนตกเพราะเพชร
อ่ะเขาบอกว่าสูตรที่ผสมผงเพชรเนี่ยจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสเป็นสองเท่าและเหมาะสำหรับแบบผู้ที่ต้องการผิวที่เปล่งปลั่ง
อ่ะ อืม อือหือ อือหือ
อ่าแล้วก็เนื้อโฟมละเอียดทำความสะอาดแบบได้ล้ำลึกรู้สึกสะอาดไหม
สะอาดตัวเนี้ยเราคือใช้มาตั้งแต่สีฟ้าสีชมพูสีเขียว จนมาตัวเนี้ยเราก็ใช้แบบ เราก็ใช้คือแบบใช้นิดเดียวแล้วเรารู้สึกว่าผิวมันไม่ไม่เอียดอะมันยังมีความแบบจับแล้วเรารู้สึกว่าผิวเรายังชุ่มชื่น
อืมอืมอืม ชุ่มชื้นอยู่เออ
เออเขาเรียกนะ
ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นเออแล้วก็ เอ่อเนื้อสัมผัสของเขาอะมันมันดีอะ
อืมอืมอืม
มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบมันวิบจริงๆแหละ แล้วมันก็ใช้ไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวเนี้ยคือโอเค
อ่ะ
ดีเลย
ก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้พีทแนะนำเนาะก็จะขอแนะนำห้าตัวนี้ห้าตัวนี้ที่แบบว่าใช้แล้ว safe แน่นอน
อือหือ
แล้วก็สี่ตัวนี้เป็นแบบ basic หลักๆ และถ้าใครที่แบบว่าต้องการที่จะ
อืม
clean แบบอย่างอ่อนโยนและต้องการแบบว่าเอาเครื่องสำอางที่มันออกหลุดยากๆ เช่นอายไลเนอร์หรือมาสคาร่าเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับผม
อือหือ อือหือ Philosophy ตัวนั้นนะครับ
ใช่
โอเค
วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีของที่แบบว่าอยู่ใน category อื่นๆมารีวิวอีกนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
อืม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย